สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ช่องของเราในรอบนี้ ก็ได้สนับสนุนกันไปแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม กรุณากดแชร์ กดไลค์นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการ กดแชร์ออกไปแซ่นะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,000
เรื่องอะไรท็อปนารายณ์ทรงฤทธิ์นี่คืออะไร
อ๋อ ก็โอนไปแล้วไง ตะกรุดไง นารายณ์ทรงฤทธิ์ไง
อ๋อวันนี้เหรอ
หลายวันแล้ว
วันนี้
เป็นอาทิตย์แล้ว นี่เปิดครั้งที่3แล้ว โอ้ เปิดไป นะ
เขาบอกอะไรยังไม่ได้บันทึกอะไร งง
อย่าไปสนใจเลย เรียบร้อยไปหมดแล้ว ตะกรุดก็ไปอยู่ในกล่องแล้ว เก็บมาหมดแล้ว ตะกรุดยันเกาะเพชรชั้นสูงสุด
เขาเป็นใครอ่ะ
ก็ตะกรุดไง วัดถ้ำเขานารายณ์ไง
ติดต่อใครติดต่อซื้อขายกับใคร
มันเขาหลงเข้ามาในนี้ คือมันเหมือนกับพ่วงกันไง
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม แชร์แล้วค่ะการเงินภายใน3วันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ชื่อเล่นทำไมคุณประภัสสรไม่ให้ผมเลย เดี๋ยวรออาจารย์โอก่อนนะอาจารย์โอเขาแชร์ก่อน คุณประภัสสรให้ชื่อเล่นมาด้วยเซ เล่น เล่น
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
เล่นนะ
ทำไมลิ้นแบบ
อะไรฮะ
สำเนียง
กดแชร์ออกไป
เป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ฮะ อยู่กับพวกฝรั่งมากตอนเด็กๆนะ
ตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งแต่7 ขวบถึง20 กว่า21นะอยู่กันตั้งหลายปีนะเดินบนไปในตอกข้าวสาร
อะไรนะ 70กว่า
17 กว่า7 ขวบ
เจ็ดขวบเจ็ดกว่า
7 ขวบถึง 21
เจ็ด ค่ะค่ะ
นะ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว นะ ดูที่คำว่าสดเดี๋ยวรออาจารย์โอแชร์ก่อนเดี๋ยวตอบให้นะคุณฝ้ายนะ
มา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  บ้านพยากรณ์ สารพันโหร ดวงจิตสัมผัส
อ้าวคุณฝ้าย
ดวงไพ่ยิปซีและโหราศาสตร์อ่ะเสร็จละ
นะ
อยู่ไหนอยู่ไหนแชร์แล้วค่ะการเงินภายใน3 วันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะคุณประภัสสรป้องกันค่ะ
คุณฝ้ายนะชื่อข้างล่าง
คุณ ออฝ้ายค่ะการเงินภายใน3 วันนี้ เหมือนมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ แต่ถ้าเกิด
ได้จากคนแก่
เออ
นะ อาจจะมีคนแก่มานะไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ย
คือไพ่ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะมีไพ่ใบนี้ด้วยความหมาย
ไพ่คนแก่ โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็เดินทางมาถึงแล้วณบัดนี้
เหลืออีก5 นาทีนะคะ
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอโดยตรงที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
เอ๊ะทำไมคนชอบใช้คำว่าพ่อของลูกกันจัง อ่ะ
มา
มีผู้หญิงที่ท้องแล้วโดนทิ้งเยอะเหรอ
ใช่ ปัญหามันเหมือนกับว่าเขาอยู่กันไม่ได้นะ
คุณโน้ตค่ะคุณโน้ต23นะพ่อของลูกมีโอกาสจะกลับมาอีกไหมคะ
ยังอ่ะมันเหมือนกับเขาเอง
เขาประหยัด
เขาประหยัดเขาเหมือนเขา ยังไม่พอใจในการที่จะมีชีวิตครอบครัว
ไม่ไม่ ไม่อยากมาเสียเงิน ถ้ามาแล้วอาจจะต้องจ่ายหรืออะไรเงี้ย
นะ 3 วันนี้นะ
เขาก็เลยอยากจะประหยัดเงินนะคะ
ก็พูดง่ายๆเขายังไม่พร้อมรับผิดชอบชีวิตอะไรเลยนะตอนนี้เอาง่ายๆนะความรู้สึกตรงนั้นนะ
เงินเขาก็น้อย
เขายังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตครอบครัวเอาว่าตรงๆนะมีเยอะนะครับนะ มันมีเยอะ
เราจัดรายการมาเลยเขาใช้คำว่าพ่อของลูกจะกลับมาไหมพ่อของลูกจะกลับมาไหมเนี่ยเยอะมาก
โดยมีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์เราก็เลยถามอาจารย์เขาโดนทิ้งกันเยอะเหรอแบบนี้แบบ single mom เยอะเหรอ
มีเยอะแยะนะมีเยอะแยะเพราะว่าผู้หญิงทุกวันเนี่ยมีประมาณ10 ต่อ 1ถ้าพูดไปเนี่ยประชากรในโลกเนี่ยถ้ามี 7,000 ล้านคนเนี่ยจะมีผู้ชายไม่น่าจะเกิน 1,000 ล้านนะในโลกเนี่ยที่มีเหลือนะเพราะว่ามันตายจากสงครามเป็นส่วนใหญ่เมื่อก่อนนู้นนะหรือตายจากแบบคือ ผู้ชายจะมีนิสัยห้าว
คือผู้ชายเขา
แล้วจะตายเร็ว
ใช่
ตายเร็ว
ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะอายุยืนกว่าด้วยเท่าที่เรียนมานะ
ใช่เพราะ ผู้หญิงอายุยืนกว่าแต่ผู้ชายจะตายเร็วเพราะว่ามันเหมือนกับว่าส่วนใหญ่จะตายกันตอนวัยหนุ่ม
เสี่ยงอะ เสี่ยงกับชีวิตชอบไปเสี่ยงตายเสี่ยงอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ย
เด็กแว้น ไปเสี่ยงตายนะไปทำสงครามไปแบบรบกันไปฆ่ากันแล้วยิ่งเจอลัทธิบางอย่างล้างหัวบอกว่า
แล้ว
แกระเบิดสิแล้วแกจะได้บุญ
โอ้แล้วไอ้นี่ด้วยนะเป็นเกย์เป็นเก้งกันด้วยนะ
<laughs> อ่ะ มาเร็ว
แชร์แล้วค่ะแคท29ปีนะคะ สามีเก่าคิดจะส่งเสียเงินให้ลูกไหมคะ เหมือนเขาอยากให้ผู้หญิงจัดการเองนะเนี่ย
คือเรารับผิดชอบทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะพูดตรงๆเลยนะ
คุณภูต้องแชร์ก่อนนะคะ
กดแชร์ออกไปแซ่
ถามว่าอะไรไหนดูซิเขาจะออกจากบ้านเขาจะออกไปจากที่นี่ไหมคะเขาหายไป4 วันแล้วเขาจะออกงานไหมคะ
ไม่รู้อ่ะคุณถามอะไรของคุณอ่ะ
ถามอะไรอ่ะ
ซึ่งคำถาม
แล้วตกลงออกจากที่ไหนอ่ะ ออกจากที่นี่ออกจากงาน หรือออกจากบ้านหรือออกจากอะไรหรือเขาเป็นเพื่อนร่วมงานคุณหรือว่าเขาเป็นสามีคุณหรือยังไง
คือคุณต้องเอาให้แน่คุณพิมพ์เหมือนกับแบบแอบมาแอบไปทำนองเงี้ย แบบแอบอะไร เวลาถามอะไรก็แบบเต็มใจถามหน่อยเฮ้อนะอย่าปล่อยให้พวกอาจารย์เนี่ยต้องมานี่บอกให้แชร์
เดาเอง
ออกไป 9,999 แชร์
มาอ้าวอันนี้โอนี่หว่า
นะ เร็ว กดแชร์ออกไปแซ่ดูเวลาก่อน
เพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์ ติดต่อนะครับนะดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับนะที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15
คุณภูมิมีผู้แชร์แล้วนะคะ
มาครับ
คนที่ชอบค่ะเขาหายไปไม่รู้เขาจะลาออกจากงานไหมคะ
เดี๋ยวดูให้แล้วกัน
ออกจากงานไหม
เขายังอ่ะ
ไม่อะนะ
ยังอ่ะนะ
ยังนั่งมีตำแหน่งอยู่นะคะ นั่งบัลลังก์คือมีตำแหน่งอยู่นั่งบัลลังก์อยู่
เวลาใกล้หมดแล้วนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอ
ได้ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะอ่ะ ยังไม่ออกนะคะ เปลี่ยนฝันร้ายนะคะ ให้กลายเป็นรักขอบคุณค่ะตั้งแต่เลิกกันไป ไม่ให้เงินสักบาทค่ะ
ก็เขาให้เรารับผิดชอบเอง
โอ้แค่สามีเก่าคิดจะส่งเสียเงินให้ลูกไง
ไม่อะคุณรับผิดชอบเละเทะเลย นะ
มันเป็นไพ่ แม่อะ
ผู้หญิงต้องรับผิดชอบทั้งหมด
มัน เป็นไพ่แม่ไพ่ภรรยาคือเขาให้ทางฝ่ายภรรยาหรือฝ่ายแม่เนี่ย รับผิดชอบนะคะ
เอาละครับหมดเว
แล้วคุณก็สามารถทำได้ด้วยนะคะทำได้ดี
ลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ
เป็นแม่ที่ดีได้รับผิดชอบลูกได้นะคะคุณเปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นรักนะคะ
มาไปแล้วนะโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธาน